สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองกวาวช้างหรรษานะคะ วันนี้แม่ควานจะพามาดูงานขึ้นโรงช้างใหม่ของน้องบัวบานพระเอกของเรานะคะ อันนี้เจ้าภาพนะคะ พระเอกของเรา
จะพาพ่อกิน
เจ้าภาพ เจ้าภาพเปิดงานแล้วใช่ไหมคะเนี่ย วันนี้ซุปตามารวมพลกันไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสุรินทร์ เป๊ปซี่นะคะ น้องอุ้มบุญ เยอะแยะเลยซุปตาน้องช้างวันนี้นะคะ มากันทุกเชือกเลย แม่ทองกวาวไม่ได้มากับเขาเนาะ แม่ทองกวาว มาดูน้องบัวบานพระเอกของเรานะคะ พระเอกของเรา บัว โอ้ยมีแต่ช้างแต่งตัวหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้น้องบัวบานนะคะ กัปตันเจียวของเรา ตามไปดูน้อง มีแต่ซุปตาเลยนะคะ
สาวจัดเต็มค่ะลูกสาว
เอ้ยอุ้มบุญทำไมเซ็กซี่เซ็กซี่กว่าเขาล่ะลูก
สาวสวยเนาะ
สาวสวยเนาะ
มาต้องเลิศกว่าหมู่
เอ้ยพ่อควานพ่อควานก็แต่งตัวหล่อเลยนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะ สาวงามมาแล้ว
สาวงามคนสวยของเราเนาะ
ก็นานั้นไม่ค่อยบ่ได้เปิด
เขาเรียกเขาเรียกชุดอะไรคะแม่ควานนี่บิกินี่
ฮะ ไม่ไม่ อันนี้ชุดสาวลำซิ่งค่ะ
โอ้สาวลำซิ่งโอ้มาในในธีมสาวลำซิ่งนะคะน้องอุ้มบุญวันนี้โอ้
จ้า จัดเต็มค่ะจัดเต็มผู้บ่าวหลายมื้อนี้ผู้บ่าวมาหลายต้องจัดเต็มค่ะ
จัดเต็มจัดเต็ม เอ้ยอุ้มบุญ อุ้มบุญทำไมหนูใส่ชุดสวยจังเลยลูก
ต้องเลิศกว่าหมู่ เลิศบอเลิศบอ
มีแต่ซุปตาทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้ ซุปตามารวมพลกัน ทางโน้นก็หนุ่มสุรินทร์นะคะ หนุ่มสุรินทร์กับ พี่เป๊ปซี่นะคะ พี่บัวพี่บัวพระเอกรูปหล่อของเราโอ้ย น้องโมเมก็มานะคะโมเมคนโมเม มากับควานเขียวนะคะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องทองกวาวช้างหรรษาด้วยนะคะวันนี้มา เยี่ยมชมการขึ้นโรงช้างของ พระเอกของเราซุปตาของเรานะคะน้องบัวบานเนาะ เราเก็บ หนุ่มสุรินทร์ พ่อใหญ่อยู่ทางโน้น เราไปดูพี่เป๊ปซี่ใกล้ๆกันดีกว่าเนาะ อุ้มบุญขอชมชุดหน่อยลูกโอ้ยทำไมสวยอย่างนี้ลูกทำไมเซ็กซี่อย่างนี้ฮะทำไมหนูเซ็กซี่อย่างนี้ พ่อควานราคาเท่าไหร่คะชุดนี้
ราคาแล้วราคา เอฟ ซี สั่งให้ครับ
โอ้ เอฟ ซี สั่งให้เหรอลูกอุ้ยมีโบด้วยโบก็เข้ากับชุดเหลือเกิน โอ้ยน่ารักน่ารักมากเลิศเลิศค่ะสาวงามประจำประจำหมู่บ้านสร้างของเฮานะคะ อุ้ยเบิ่งชุด
กระโปรงบานแล้วค่ะ กระโปรงเปิดแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> เล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้ว อุ้ยบังตูดบังตูดบังตูด อุ้ยอุ้มบุญเอ้ยจังไดเจ้าคือเลิศกว่าเขาแท้ จังไดเจ้าคือเลิศกว่าเขาแท้อุ้มบุญคนสวย คนสวย
พอรอพอนี่ละ
อันนี้พี่เป๊ปซี่ของเรานะคะ
ครับ
รุ่นใหญ่ของเรานะคะมาด้วยนะกับ
มาครับ
พ่อหนุ่มสุรินทร์เนาะ กินเลยลูกกินเลย พี่หนุ่มสุรินทร์อยู่ ไม่ได้ไปพักอยู่โน่นเหรอคะ
ไปครับ
อ๋อแล้วใครเป็นคนพามาคะเนี่ย
ก็พาเขามาเดินเล่น
อ๋อ
ก็มาพักอยู่บ้านพี่เป๊ปซี่สักอาทิตย์สองอาทิตย์
อ๋อเพื่อให้เขาชินเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้นิสัยดีขึ้นมากแล้วนะคะ
ก็ใช้ได้ก็พอ
เออ เห็นเห็นน้องน้องอะไรนะ ก่อนว่างนะ ก่อนมองหรือก่อนอีงุนอีงุนพี่งุนใช่ไหม
ระวังงู
ขึ้นขี่ได้ใช่ไหม
ได้
เออเห็นเห็นคลิปอยู่พี่องุ่นขึ้นขี่ได้เนาะ
ใช่ครับ
พี่หนุ่มสุรินทร์เริ่มเริ่มเริ่มนิสัยดีแล้วเนาะ พี่หนุ่มสุรินทร์ของเรา เริ่มเข้าร่วมกลุ่มได้แล้วนะคะได้ฝูงเข้าฝูงได้แล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทองกวาวช้างหรรษาด้วยนะคะ น้องก็พี่บัวบานพี่บัว
คนดังนะครับ ยาเส้นด้วยครับนี่ไม่ใช่สูบยาซองนะครับ
มาดูหนุ่มสุรินทร์ใกล้ๆนะคะ หนุ่มสุรินทร์นิ่งเชียว ไม่ได้ติดใจอะไรติดใจชุดของแม่นางอุ้มบุญนะ เซ็กซี่มากเลย อ้ายาย่าเพิ่งมาถึงน้องยาย่าน้องยาย่าเพิ่งมาถึงแม่ควานอยู่ทางโน้นนะลูก โอ้ยน้องไม่ไงแม่ควาน
ไรอ่ะน้อง
พี่หนุ่มสุรินทร์อยู่กับพี่เป๊ปซี่
ไหนดาวี่ ดาวี่มาแล้วนะคะ น้องดาวมาแล้วค่ะ ดาวี่ ชุดน่ารักมากชุดเมื่อวาน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกัน นู่น ดาวี่ดาวี่ มาแบบหล่อเลย ลายเสือ
ติดใจในชุดชุดเซ็กซี่ของน้องอุ้มบุญนะคะติดใจมากๆเลยอ่ะเออ อันนี้น้องดาวดาวมงคลมาแล้วนะคะ โอ้ยชุดชุดลายเสือหรือชุดลายอะไรเนี่ยลายเสือ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทองกวาวช้างหรรษาด้วยนะคะวันนี้แม่ทองกวาวไม่ได้มากับเขา ไม่ใช่ นะคะ แม่ควานก็เลยมาทำหน้าที่ อันนี้คือตาลุนนะคะ มานั่งคอยกำกับหนุ่มสุรินทร์อยู่ตรงนี้เนาะ ตาลุน ไม้เท้าประจำ ตัวของตาลุนนะ อันนั้นก็หนุ่มสุรินทร์
โอ้ไม้กันสาด ใช่ ถึงว่าอย่างนั้นใช่ไหม เขาเรียกว่าไม่ ลูกนี้
อันนี้หนุ่มสุรินทร์ตัวนั้นเป๊ปซี่ค่ะ
ไหนไหน คนไหน
นี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ
ที่ว่าตอนนี้ได้ที่ว่าได้ควานใหม่อายุห้าห้าสิบกว่า
ค่ะนั่นค่ะความ
ต้องเก๋าแบบนี้แหละถึงจะเชื่อได้
<laughs>
เห็นว่านิสัยเปลี่ยนเลยนี่พี่หนุ่มอ่ะ
ดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้วมากแล้ว
ไม่ใช่ถ้าไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้ควานเบอร์เนี้ยเข้าใจไหม
อ่า
ควานอื่นเขาก็ไม่มั่นใจแต่ควานเบอร์เนี้ยมั่นใจแน่นอน
พี่บัวของเราพี่บัวสุดหล่อของเรานะคะ
ตายาวคุณเอง
อืม
แล้วลูกเขาก็
ตัวนะคะ
จะมี
ไปจุ้งมาเล่นตาผู้ครั้งแรกสองสามหมื่นเอ๊ะสั่ง
นุยสาวใหม่
แม่ ตลกกันเล็กไม่ต้องตลกกันเล็ก
นี่แหละค่ะสาวใหม่
ไม่ โอ้ย เอฟ ซี พระสมไอ้พระแสนนะคะ
จะไปกับพี่โมเมแล้วนุ่น เห็นน้องดาวไหม
สาวจะสวย ลูกสาวสวย
จ้าก่อนลูก นี่ มองเห็นน้องแล้วหนุนจะไปหาน้องแล้ว
แล้วข้าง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 ๆพี่หนุ่มสุรีคือ
เดี๋ยวเรา ค่อยมาดู เดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เขากินโต๊ะจีนกันนะคะ ตามกัน